ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยู วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ ชุด 4 ตัวตัดเล่น 07 85 จับวินตามชอบนะครับ วิ่งรูด 8 กับ 7 เจาะ 82 81 เน้น 84 เจาะ 70 74 เน้น 75 ชุด 3 ตัว 087 แนวทางลาวพัฒนาใบเลขกำลังวัน เม็ดเดียว 45 ชุด 3 ตัว 614 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ